ครับขอบคุณผู้ชมและที่ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับนี่ก็คือ รายงาน รายการวสอง วแปดในช่วงเวลานี้กับเรานะครับและก็ ในช่วงต่อไปนะฮะ จะเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผู้ชมนะฮะท่านใด ต้องการจะ ส่งข้อมูลหรือรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็อย่าลืมฮะรวมทั้งที่จะมาออกรายการกับทางสถานีนะฮะ ต่อไปเราจะไปดู จุดหนึ่ง ซึ่ง คิดว่าอันตรายนะครับ ในพื้นที่ที่เกิดขึ้นก็คือบนถนนเส้นทางหนึ่งฮะ มีผู้ร้องเรียนเข้ามายังทางรายการบอกว่าช่วยไปดูนิดหนึ่ง อย่างน้อยจะได้นำเรียน ให้ผู้ชมได้ระมัดระวังนะครับ เป็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายก็คือเขาเรียกว่าโค้งโค้งหมูมะนาว โค้งหมูมะนาวและเป็นจุดกลับรถนะครับซึ่งเกิดเหตุบ่อยๆนะฮะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆจึงอยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้ พบกับ ช่วงนี้นะฮะจุดเสี่ยงจุดอันตรายนะฮะเดี๋ยวไปพบไปพบกับคุณโจฮะช่วงนี้ครับ จุดเสี่ยงจุดอันตรายสนับสนุนช่วงโดยอลิงโก้ ดี อาร์ สองสี่ห้า พี แอล
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับบริเวณช่วงของโค้งหมูมะนาวที่ชาวบ้านแถวนี้เขาตั้งชื่อให้นะครับบอกว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับเพื่อมาดูจุดเสี่ยงของในที่รับผิดชอบของมูลนิธิสัมภราเชนครับวันนี้เรามาเจอกับพี่โอเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่โอครับเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผม
วันนี้มาหาพี่อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมีคนบอกมาอีกแล้วว่าในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับคราวที่แล้วเราไปกันที่วงเวียนอัมพวา
ครับ ครับ ครับ
นะครับคราวนี้เราก็มีคนบอกว่าตรงโค้งหมูก็หมูมะนาวที่ชาวบ้านเขาตั้งชื่อให้เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
พี่โอวันนี้พาเราไปดูอีกจุดนี้อีกทีนึงครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ
ได้นะอ่ะก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าชาวบ้านเขาตั้งว่า ยูเทิร์นหมูมะนาวนะครับ
ครับผม
จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะบ่อยที่สุด
ครับ
อุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นเนื่องจากรถมันมาทางตรงแล้ววิ่งมาเร็วครับแล้วคนกลับรถไม่ทันระวังก็เกิดอุบัติเหตุตรงนี้
ครับ ครับผมตรงนี้เป็นอุบัติเหตุที่ถี่ไหม
ครับ ก็ค่อนข้างจะมีอาทิตย์ละครั้งสองสามครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งถ้าเทียบกับที่วงเวียนอัมพวากับตรงนี้
ครับวงเวียนเยอะกว่า
วงเวียนเยอะกว่านะครับ
วงเวียนค่อนข้างจะเยอะกว่า
เรียกว่าตรงนี้ว่าลองลงมาเป็นจุดหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับค่อนข้างจะรุนแรงไหมตรงนี้
รุนแรงนะครับค่อนข้างจะรุนแรงครับเพราะว่าส่วนมากชนนะก็หนัก
ครับ
หนักผู้บาดเจ็บก็อาการสาหัสพอสมควร
การสาหัสพอสมควร
ครับผม
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเหมือนเดิมก็
ก็ช่วงเหมือนเดิมช่วงกลางคืนกลางคืน
กลางคืนนะครับวันนี้กลางคืนนะครับวันนี้เรา
ครับผม
ถามพี่โอนะครับคราวที่แล้วเราคุยพี่โอคนเดียว
ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวคุยกับน้องคนอื่นบ้างนะครับว่าเคยมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะครับอ่ะน้องอุดมนะครับเป็นยังไงครับเคยมาเคยมาช่วยเหลือคนเจ็บตรงนี้บ้างยัง
ครับ เคยเกือบทุกเคสครับ
ครับเกือบทุกเคสไหนลองเอาสักเอ่อเอ่อสักเคสหนึ่งครับ
เอาเคสล่าสุดก็มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับผม
ที่ว่ามอเตอร์ไซค์ เอ่อกลับมานะครับ แล้วมีรถกระบะสวนมาก็การชนกันตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ บาดเจ็บก็พอสมควรนะครับ
บาดเจ็บพอสมควรนะครับอันนี้เราก็มาช่วยเหลือนะครับนำส่งโรงพยาบาลตามปกติที่เราเคยปฏิบัติหน้าที่กันนะครับส่วนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กู้ชีพเนี่ยของมูลนิธิสมราเชนเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างน้องอุดมเนี่ยนะครับผ่านการฝึกอบรมในเรื่องของ อี เอ็ม ที นะครับ อี เอ็ม ที บี คือเป็นการฝึกอบรมหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงมาแล้ว
ครับ
นะครับก็เรียกว่ามีความรู้ความสามารถเลยนะครับในการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บอยากให้น้องอุดมฝากถึง คนที่มาช่วยเหลือหน่อยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้คนที่ติดตามรายการเราเนี่ยหลายๆท่านอยากรู้นะว่าเวลาไปช่วยเหลือเนี่ยอย่างใครขับรถผ่านมาอยากช่วยเหลือ แนะนำเขาหน่อยครับว่าเขาจะช่วยเหลือยังไงในเบื้องต้น
ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความรู้นะครับก็อืมผมว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความรู้ก็ในเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บก็พยายามอย่าไปถูกต้องเนื้อตัวเขานะครับ
ครับ ครับผม
เออถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดรถเยอะๆก็ช่วยกันจราจรบอกโบกรถไปนะครับเพื่อ
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถชำนาญการมาเคลื่อนย้าย support ผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็เคลื่อนย้ายอย่างถูกต้องเขาจะไม่เจ็บ ตัวมากไปกว่านี้
ครับผมนี่ก็เป็นน้องอุดมนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับ ในระดับขั้นพื้นฐานนะครับก็เป็นถ้าเรียกกันทางภาษาศัพท์ทางเทคนิคก็คือ อี เอ็ม ที บี นะครับมาถามน้องผู้หญิงกันบ้างนะครับเป็น อี เอ็ม ที บี เหมือนกันนะครับก็เป็นน้องที่มาช่วยงานของมูลนิธินะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เคยมาช่วยคนเจ็บตรงแยกนี้บ้างหรือยัง
เคยค่ะเคยเอ่อนานแล้วค่ะพอดีอะหนูทำเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาล
เคย อ๋อเป็นพยาบาลอยู่ด้วย
ก็คือใช่ค่ะแล้วก็คือยามว่างอะค่ะมาทำตรงนี้
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับเราทำบุญให้ด้วยอะค่ะแบบเออช่วยเหลือคนเจ็บอะอืมประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อนะครับ ก็เคยมาแล้วก็เอาเวลาว่างจากการทำเป็นพยาบาลวิชาชีพ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพก็ออกมาช่วยๆกันนะครับงั้นความรู้คงไม่ต้องถามเยอะนะคงต้องมีเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะพร้อมแบบว่าเออขอช่วยเหลือคนเจ็บก็พอค่ะ
อ๋อช่วยเหลือปัจจุบันทำอยู่ที่โรงพยาบาลทำอยู่วอร์ดไหน
ถึงไหนแล้ว
เป็นห้องเด็กอ่อนค่ะ
อ๋ออยู่ห้องเด็กอ่อน
เขาเอารถเขาเก็บเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อผมไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจะอยู่ห้องเด็กอ่อนหรืออยู่ในระบบ อี อาร์ นะครับหรือว่าอยู่ เอส อี เอส ทุกคนมีความสามารถอยู่แล้วถ้าเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องมากนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเคยบอกว่าอันตรายจริงๆนะครับคราวนี้เราเรามาถามน้องๆที่เป็นอาสาสมัครกันบ้างนะครับน้องอาสาสมัครสวัสดีครับน้องครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่อนุครับ
ชื่อนุนะครับทำงานเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิสัมภาระเชนนานหรือยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วนะครับเคยออกช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุตรงจุดนี้บ้างหรือยังครับ
เคยแล้วครับ
ครับไหนลองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ
ก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันครับกับคนอุดมครับ
เหตุการณ์กัน ครับผม
มาด้วยกัน
เอามากับน้องอุดมเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ในลักษณะของเราตอนนี้ คนที่ไทยเราเห็นหลายๆสีนะนะครับอย่างน้องใส่เสื้อแดงนี่เป็นระดับไหนแล้วครับจะเป็นของอาสาสมัคร
เป็น ระดับ เอฟ อาร์ ครับ
ระดับ เอฟ อาร์ นะครับก็คือในระดับของขั้นพื้นฐานในการรับส่ง refer ของผู้ป่วยนะครับก็ยังไม่ถึงกับพี่พี่อุดมนะครับพี่อุดมเขาเป็นในระบบของ อี เอ็ม ที บี ไปแล้วนะครับเราก็ต้องคอยรอนะครับ
ใช่ ครับ
มีความตั้งใจมั้งไหมว่าเดี๋ยวเราไปฝึกร้อยสิบเหมือนพี่เขา
มีครับอยาก
มีความตั้งใจนะ
ใช่ครับ
ครับผมโอเคน้อง ก็บอกว่ามีความตั้งใจนะเดี๋ยวไปฝึกร้อยสิบกันจะได้ไปช่วยพี่ๆเขานะครับ ไม่ยากนะร้อยสิบแป๊บเดียวเดี๋ยวได้อยู่แล้วครับสบายสบายสำหรับพี่ชัดชัย
ครับ
คราวที่แล้วเราคุยกับพี่ชัดชัยไปนะครับเราก็ไม่ได้ถามว่าถ้าระดับในเสื้อเหลือง
ครับเป็นเป็นหัวหน้าชุดครับ
นะครับ หัวหน้าชุดนะครับ
ครับ
ก็เราจะแบ่งก็คือมีอยู่สามสีนะครับก็มีสีแดงนะครับ
ครับผม ครับ
เป็นสีเหลืองก็อยู่ในระดับหัวหน้าชุด
ครับ
แล้วก็น้องใส่เสื้อสีขาวก็เป็นในเรื่องของกู้ชีพในระดับในระดับขั้นพื้นฐานนะครับหรือ ที่เราเรียกกันในภาษาศัพท์ทางเทคนิคก็ เอ็ม อี ที อาร์
อี เอ็ม ที อีเอ็มทีบี
อีเอ็มทีบี นะครับซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมในการ
ครับ
ฟื้นคืนชีพหรือการช่วยปฐมพยาบาลในขั้นต้นในระดับพื้นฐานนะครับคือถ้าเรียกกันง่ายๆคือหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากนะครับโดยเฉพาะเนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะมีรถนะครับกับรถตรงเนี้ยนะครับในช่วงที่เรากำลังบันทึก เทปนี้อยู่นะครับมีรถหลายๆคันเนี่ยครับกับรถตรงจุดนี้นะครับลักษณะของจุดกลับรถเนี่ยค่อนข้างจะเป็นวงแคบนะครับถ้าเกิดเราใช้ความเร็วมาในช่วงของทางตรงจากวงเวียนอัมพวานะครับที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านกรุงเทพมหานครจุดตรงนี้นะครับถ้าเกิดมีการกลับรถและใช้ความเร็วมาจากวงเวียนอัมพวานะครับก็จะ อันตรายพอสมควรนะครับส่วนทางด้านฝั่งที่มาจากกรุงเทพมหานครและจะมุ่งหน้าไปทางวงเวียนอัมพวาก็เป็นเส้นทางตรงนะครับใช้ความเร็วได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวถ้ากลับถ้ามีใครมากลับรถจุดนี้เหมือนกันนะครับก็บอกว่าอันตรายนะครับอย่างรถที่กำลังมาเนี่ยครับเนี่ยครับมาด้วยความเร็วอย่างเงี้ยนะครับพอถึงวงเวียนนะครับเขาก็จะกลับรถนะครับดูลักษณะของการกลับรถเนี่ยนี่คือ รถประชาชนทั่วไปนะครับที่วิ่งผ่านบริเวณวงเวียนเนี่ยครับเนี่ยลักษณะเนี่ยครับเขาก็ต้องนะครับ ตีวงแคบมากนะครับและเสียงเนี่ยจะดังอยู่แล้วเพราะว่ารถเขาตีวงแคบนะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับส่วนทางเรื่องของการช่วยเหลือนะครับคราวที่แล้วเรามาที่จังหวัดสมุทรสงครามครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสัมภราเชนนะครับครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่านี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเสี่ยงและต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนเดิมครับวันนี้พี่โอ
ครับผม
อ่ะก่อนจะจากกันพี่โอฝาก เหมือนเดิมนะครับส่งท้ายฝากถึงผู้ที่ใช้ยานพาหนะต่างๆนะครับที่ขับในช่วงกลางค่ำกลางคืนหรือบอกถึงความปลอดภัยให้กับผู้ที่ใช้เส้นทางนิดหนึ่งครับ
ก็คืออยากจะฝาก ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับว่าเดินทางมาที่สมุทรสงครามเนี่ย คือ มาได้ สบายเลยครับเส้นทางก็สะดวกจากกรุงเทพมาหกสิบกว่ากิโลเอง
ครับผม
แต่คืออยากจะฝากเตือนว่าขับรถให้มีความระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากเมืองสมุทรสงครามเป็นเมืองแคบรถค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ครับ
ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถจะมาตลาดน้ำยามเย็นเนี่ยค่อนข้างจะสูง
ครับผม
ก็ฝากเตือนว่าขับรถ ให้มีความระมัดระวังนิดนึงปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ครับผมอ่าขอพี่ ชัดชัยฝากอีกเพิ่มอีกนิดนึงครับในเรื่องของการไปพบเหตุต่างๆพบอุบัติเหตุขอความช่วยเหลือครับเบอร์ติดต่อครับ
ก็คือแจ้งถึงประชาชนทั่วไปนะครับเป็นพลเมืองดีนะครับถ้าเกิดไป วิ่งผ่านไปเจออุบัติเหตุมาเนี่ยก็ให้โทรศัพท์ไปที่หนึ่งหกหกเก้าครับ
ครับผม
กู้ชีพ ทั่วประเทศครับใช้เบอร์นั้นใช้เบอร์นี้ครับหนึ่งหกหกเก้า
ครับผม ครับผมส่วนของมูลนิธิสัมปราเชนจุดรับผิดชอบ ในวงในพื้นที่นะเอาพื้นที่ของจุดของมูลนิธิสัมปราเชนก่อนครับมีวงมีจุดไหนถึงจุดไหนกันบ้างครับ
ครับ ก็คือพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยกู้ภัยสัพพราเชนะครับก็คือจะรับผิดชอบตั้งแต่อำเภอเมืองอำเภออัมพวาและอำเภอบางทีสามอำเภอครับ
ครับ ครับผมก็สามจุดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่โอเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบใจน้องๆทุกคนเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็มาบอกถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราเดินทางกันมานะครับซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองส่วนจุดอื่นนะครับหรือจุดไหนที่มีจุดเสี่ยงนะครับยังคงแจ้งมายังสถานีวสองวแปดทันเหตุทั่วไทยทางสถานีโทรทัศน์ OneRescueTV เตือนภัยกันได้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าต้องลากันไปก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นๆนะครับในวันต่อไปกันครับว่าจะมีจุดไหนที่ยังเป็นจุดเสี่ยงที่เราต้องระวังกันต่อไปวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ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 
จุดเสี่ยงจุดอันตราย ขอบคุณคุณโจฮะนั่นคือจุดเสี่ยงจุดอันตรายถือว่า ค่อนข้างจะอันตรายและเกิดเหตุเป็นประจำเลย ซึ่งผู้ชมครับถ้าว่าท่านเห็นจุดไหนที่ คิดว่าอันตราย และ ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับก็แจ้งมาทางรายการได้นะครับอ ขอบคุณคุณโจและทีมงานทุกท่านนะครับที่ ได้ให้สัมภาษณ์และก็เสนอแนะข้อมูลที่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับอย่างน้อย ผู้ที่มีส่วนข้องจะได้ดำเนินการแก้ไขและก็ผู้ชมและก็ที่จะเดินทางผ่านจุดดังกล่าวนะครับค่อนข้างอันตรายนะครับและเกิดเหตุบ่อยด้วยนะฮะ เช่นเดิมนะครับผู้ชมที่ชมรายการอยู่หากท่านมีจุดไหนที่ จะแจ้งเข้ามาทางรายการอย่างน้อยเป็นการร้องเรียนหรือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบและทางสถานีจะได้ประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นที่ทราบฮะค่อนข้างจะสลด กรณีรถบัสรับส่ง นักเรียนซึ่งไปทัศนศึกษานะครับก็เกิดเหตุเสียชีวิตทั้งหมดสิบห้ารวมทั้งคุณครูด้วยนะครับและบาดเจ็บร่วมสี่สิบรายนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ซึ่งในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะไปพบกับกลุ่มอาสาสมัครส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะ มาออกรายการสดกับเรานะฮะตอนนี้อยู่ที่ห้องส่งนะครับ ในช่วงที่สองและช่วงที่สามต่อไปนะครับแล้วก็ ท่านใดที่เป็นกลุ่มอาสาสมัครมูลนิธิหรือหน่วยงานอื่นๆหรือจะในนามตัวแทนหรือในนามส่วนตัวก็ได้นะครับ หากท่านมีผลงานของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีส่งภาพข่าวหรือไม่ได้มาด้วยตนเองหรือจะมาออกอากาศที่สถานีก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทวนหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งนะครับศูนย์ สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ถึง สอง โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สาม สอง ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ถึง สอง นะครับ มีข่าวเข้ามาล่าสุดกรณีคุณวิเชียรนีนีริกานนท์ ซึ่งหลายๆท่านคงทราบนะฮะซึ่งได้ เสียชีวิตแล้วครับ ด้วยโรคสมองฝ่อกล้ามเนื้ออ่อนแรงและโรคไตช่วงนี้ศพอยู่ที่วัดลาดพร้าวนะครับ สวดศพพิธีสวดนะครับที่ศาลาเจ็ดวัดลาดพร้าวครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะฮะคุณวิเชียรนิริกานนท์นะครับถึงแก่กรรมเมื่อวานนี้นะครับด้วยโรคสมองฝ่อและกล้ามเนื้ออ่อนแรงและโรคไตนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักสักครู่ไปติดตาม อาสาสมัคร ทั้งหมดได้มาอยู่ในห้องส่งแล้วนะครับ ในช่วงที่สองและช่วงที่สามเราจะมาพูดคุยและสัมภาษณ์กันครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักอีกครั้งครับ